ดวงชะตาวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามปฏิทินจันทรคติ วันนี้ตรงกับแรมหนึ่งค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีมะเสง หรือแรมหนึ่งค่ำเดือน สิบเอ็ด สถานะทางจันทรคตินี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นวันถัดจากวันอังคารที่ เจ็ด ตุลาคม ซึ่งเป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด หรือวันออกพรรษา อันเป็นวันที่พลังงานของดวงจันทร์เต็มเปี่ยม และเป็นจุดสูงสุดของวัฏจักร การเข้าสู่วันแรมหนึ่งค่ำจึงเปรียบเสมือนการเปลี่ยนผ่านจากภาวะของการขยายตัว และการแสดงออกอย่างเต็มที่ ช่วงข้างขึ้น เข้าสู่ภาวะของการทบทวน การเก็บเกี่ยวผล และการวางแผนเพื่อรอบต่อไป ช่วงข้างแรม พลังงานของวันนี้จึงไม่เหมาะแก่การริเริ่มโครงการขนาดใหญ่ที่ต้องการแรงส่ง แต่จะส่งเสริมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ การสรุปผล และการวางกลยุทธ์สำหรับอนาคต สถานะวันสำคัญ วันนี้ไม่ใช่วันพระหรือวันธรรมสวนะตามปฏิทินพุทธศาสนา และไม่ตรงกับวันหยุดราชการหรือวันสำคัญของชาติไทย โดยวันหยุดสำคัญในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม และวันปิยมหาราช ยี่สิบสาม ตุลาคม สถานะตามฤกษ์มงคล จากการตรวจสอบตามหลักการและโยก วันนี้ไม่จัดเป็นวันมงคลพิเศษ เช่น วันธงชัย หรือวันอธิบดี ซึ่งในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะตรงกับวันศุกร์เป็นส่วนใหญ่ และไม่ใช่วันที่ควรหลีกเลี่ยง เช่น วันโลกาวินาศ ซึ่งจะตรงกับวันอาทิตย์ ดังนั้น วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงมีสถานะเป็นวันกลางๆ ที่ความสำเร็จจะขึ้นอยู่กับการกระทำที่สอดคล้องกับอิทธิพลของดวงดาวประจำวัน มากกว่าฤกษ์ยามโดยรวม ในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บรรยากาศโดยรวมถูกขับเคลื่อนโดยการปฏิสัมพันธ์ของดาวเคราะห์หลายดวง ก่อให้เกิดพลวัตที่น่าสนใจระหว่างเหตุผลและความปรารถนา ดาวพุธในฐานะดาวเจ้าการ ในฐานะที่เป็นวันพุธ ดาวพุธจึงมีอิทธิพลครอบคลุมตลอดทั้งวัน ดาวพุธคือตัวแทนแห่งสติปัญญา การสื่อสาร วาทศิลป์ การเจรจาต่อรอง การค้าขาย และความสามารถในการปรับตัว พลังงานของดาวพุธส่งเสริมให้วันนี้ เป็นวันที่เหมาะแก่การใช้ความคิด การวิเคราะห์ การเขียน และการติดต่อประสานงาน ความสำเร็จในทุกๆเรื่องจะขึ้นอยู่กับความสามารถในการสื่อสารอย่างมีเหตุผลและชัดเจน อิทธิพลจากดาวศุกร์ในราศีสิงห์ในช่วงเวลานี้ ดาวศุกร์โคจรอยู่ในราศีสิงห์และจะย้ายออกจากราศีนี้ในวันที่ สิบ ตุลาคม ดาวศุกร์โดยพื้นฐานคือดาวแห่งความรัก การเงิน และความสุนทรี เมื่อสถิตในราศีสิงห์ซึ่งเป็นธาตุไฟ จะแสดงออกถึงความรักที่เปิดเผย ยิ่งใหญ่ มีความภาคภูมิใจ ชอบการแสดงออกที่น่าประทับใจ และมีความปรารถนาที่จะได้รับการยอมรับในสังคม อิทธิพลนี้กระตุ้นให้เกิดความต้องการใช้จ่ายเพื่อความสุข เพื่อสถานะทางสังคม และความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยสีสันและความร้อนแรง อิทธิพลจากดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวแห่งการกระทำ ความกล้าหาญ ความขัดแย้ง และแรงขับรวน โคจรอยู่ในตำแหน่งที่เล็งลัคนา หรือเรือนปัตตนิ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ตำแหน่งนี้ส่งผลให้พลังงานการกระทำมุ่งตรงไปยังเรื่องของคู่ครอง หุ้นส่วน หรือคู่แข่งขัน ทำให้มีแนวโน้มที่จะเกิดการเผชิญหน้า การโต้แย้ง หรือความขัดแย้งในความสัมพันธ์ได้ง่ายเป็นพิเศษ อิทธิพลจากดาวพฤหัสบดีที่โคจรวิกลคติ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพฤหัสบดีมีการโคจรที่เร็วผิดปกติ โดยมีการย้ายราศีถึง สาม ครั้ง สิ่งนี้สร้างบรรยากาศโดยรวมของปีที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ในเรื่องของโอกาส ความก้าวหน้า และโชคลาภ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจสร้างความไม่มั่นคงให้กับผู้ที่ไม่พร้อมปรับตัวได้ พลวัตที่เกิดขึ้นในวันนี้จึงเป็นภาพสะท้อนของการปะทะกัน ระหว่างนักการทูตผู้ใช้เหตุผล ดาวพุธกับนักรบผู้เปี่ยมด้วยแรงปรารถนา ดาวอังคารและดาวศุกร์ ความท้าทายและโอกาสสำคัญของวันนี้ อยู่ที่ความสามารถในการใช้สติปัญญาและความสุขุมของดาวพุธ เพื่อเป็นตัวกลางในการจัดการกับแรงผลักดันอันรุนแรงจากความปรารถนาในชื่อเสียงและความรัก ดาวศุกร์ในราศีสิงห์ และพลังแห่งการเผชิญหน้า ดาวอังคารในเรือนปัตตนิ ผู้ที่สามารถคิดก่อนพูด วางแผนก่อนลงมือทำ และใช้การเจรจาแทนการเผชิญหน้า จะสามารถควบคุมพลังงานของวันนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ ในทางกลับกัน การกระทำตามอารมณ์หรือแรงกระตุ้นเพียงอย่างเดียว อาจนำไปสู่ความขัดแย้ง การสื่อสารที่ผิดพลาด และการตัดสินใจที่น่าเสียดาย